สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการจมการลอยนะครับ อัตราการไหลแล้วก็หลักการของแบร์นูลี่ครับ เราเริ่มต้นที่เรื่องแรกเลยเรื่องของการจมการลอย การจมการลอยเราจะอาศัยหลักการของอาร์คิมิดีส สมมุติว่าเรามีวัตถุอยู่หนึ่งชิ้นอยู่ใน ของเหลวเอ่ออยู่ในของเหลวชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเราพิจารณาตัวแรงที่กระทำกับวัตถุ เราจะพบว่า วัตถุชิ้นนี้จะเกิดแรงดันกระทำทุกทิศทุกทางนะครับ ทั้งทั้งทิศทางดันขึ้นข้างบน กดลงข้างล่าง ทางด้านซ้ายแล้วก็ทางด้านขวา แต่เราจะเห็นได้ว่าทางด้านซ้ายกับทางด้านขวา อยู่ที่ระดับความลึกเดียวกัน ดังนั้นความดันสองข้างนี้ก็จะมีค่าเท่ากัน แรงสองแรงนี้ก็จะ หักล้างกันนะครับ ส่วนด้านบนกับด้านล่าง เนื่องจากอยู่ที่ความลึกแตกต่างกัน จึงทำให้แรงดันที่เกิดขึ้นมีค่าไม่เท่ากันเอ่อทีนี้เรามาดูตัวผิวบนก่อนนะครับ ผิวบนให้เป็นเบอร์หนึ่งแล้วกัน แล้วก็ผิวล่างเป็นเบอร์สอง ตัว แรงดันจากผิวบน เอฟ หนึ่ง ก็จะเท่ากับ ความดันคูณด้วยตัวพื้นที่ นะครับ พื้นที่หน้าตัดของของวัตถุของเรา ทีนี้ตัวความดันของเราก็คือตัวความดันเกจไหมครับ เราก็ใส่ลงไปเลย P เท่ากับ rho G แล้วก็ H สมมุติว่า ตัวผิวบนอยู่ลึกลงมาจากผิวของเหลวเป็นระยะ เอช หนึ่ง อ่า เช่นเดียวกันครับ ตัว แรงดันที่บริเวณด้านล่าง เอฟ สอง ตัวนี้ก็หาได้จาก ตัวความดัน พี สอง คูณด้วยพื้นที่หน้าตัดเหมือนกัน ความดัน พี สอง ตัวนี้หาจากสูตร rho จี เอช เหมือนเดิมเลยครับ เราให้ ระยะจากผิวของเหลวจนกระทั่งถึงขอบล่างของวัตถุตัวนี้เป็น เอช สอง เราก็จะได้ความดันเกจเป็น rho จี เอช สอง และคูณด้วยพื้นที่หน้าตัด ทีนี้ถ้าวัตถุสามารถลอยขึ้นได้ ถ้าวัตถุสามารถลอยขึ้นได้ ลองเปรียบเทียบดูสิครับว่าระหว่างแรง เอฟ หนึ่ง กับ เอฟ สอง แรงไหนน่าจะมีขนาดมากกว่ากัน แน่นอนครับ ถ้าลอยได้ตัวแรง เอฟ สอง ที่ดันขึ้นก็ต้องมีขนาดมากกว่า เอฟ หนึ่ง นะครับ เอฟ สอง ต้องมีค่ามากกว่า เอฟ หนึ่ง ดังนั้นเราจะได้ว่าตัวแรงลัพธ์ของเราก็จะหาได้จาก เอฟ สอง ลบด้วย เอฟ หนึ่ง เราแทนค่าลงไปเลยครับ กลายเป็น rho G H สอง A ลบด้วย rho G H หนึ่ง A จากนั้น จากนั้น เราจะเห็นได้ว่าทั้งพจน์แรกและพจน์หลังมีตัวแปร rho G A เหมือนกัน เราก็ดึงมันออกมา ดึงออกมา กลายเป็น rho G A คูณด้วย เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง ทีนี้ เอช สอง ลบ เอช หนึ่ง คืออะไร ถ้าเราจัดการเอา เอช สอง นะครับ ตัวนี้ลบด้วย เอช หนึ่ง จับความสูงสองข้างนี้ลบกัน มันก็จะกลายเป็นความสูงของวัตถุ สมมุติให้เป็นตัวแปร h นะครับ ตัวแปร h ดังนั้น ตัว แรงลอยตัวตัวนี้ แรงที่ดันทำให้วัตถุลอยตัวขึ้นไปบนผิวของเหลว ก็จะเหลือตัวแปรเพียงแค่ rho G A และคูณด้วย h ใหญ่ ซึ่งถ้าเราเอาพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยความสูง มันก็จะกลายเป็นปริมาตรของวัตถุนั่นเองนะครับ กลายเป็นปริมาตรของวัตถุนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ตัวแรงลอยตัวตัวนี้เราอาจจะเขียนใหม่นะครับ ให้จำง่ายขึ้น อ่า เขียนใหม่ยังไง เปลี่ยนสัญลักษณ์ครับ เป็นตัว เอฟ บี นะครับ เรียกตัวนี้ว่าแรงลอยตัว จะมีค่าเท่ากับโร สังเกตว่าโรในที่นี้คือความหนาแน่นของ ของเหลวนะครับ V V ตัวนี้คือปริมาตรของวัตถุ หรือปริมาตรที่วัตถุจมลงในของเหลว เขียนเป็น V จมนะครับ แล้วคูณด้วยตัว G อ่ะเราก็จะได้สูตรแล้วครับ แรงลอยตัว เอฟ บี เท่ากับโรเหลว V จม แล้วก็คูณด้วย G นั่นเองครับสำหรับปัญหาเรื่องการจมการลอย ส่วนมากแล้วเราจะใช้หลักการของสมดุลแรงในการแก้ปัญหานะครับ นั่นหมายความว่าเราต้องดึงเอาเรื่องของการ free body diagram ที่เราเรียนไปในครั้งก่อนๆหน้านี้เอามาใช้นะครับ เราต้อง free body แรงที่กระทำกับวัตถุให้ถูกต้องนะครับ จากนั้นเราก็ดูซิว่าแรงไหนที่สมดุลซึ่งกันและกัน เราก็จับมันมาเท่ากันนะครับ ในการ ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาเรื่องการจมการลอย เดี๋ยวลองดูตัวอย่างการคำนวณครับ ในตัวอย่างแรก ชั่งวัตถุในอากาศได้ ห้าสิบ นิวตัน แต่เมื่อนำไปชั่งในน้ำอ่านค่าน้ำหนักได้เพียง สี่สิบ นิวตัน ถามว่าวัตถุชิ้นนี้มีความหนาแน่นกี่กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เราก็เห็นได้ว่าโจทย์บอก น้ำหนักของวัตถุในอากาศมาถูกไหมครับ เอ็ม จี ในอากาศ เท่ากับ ห้าสิบ นิวตัน แล้วก็บอกค่า น้ำหนักที่อ่านค่าได้ในน้ำ อ่า เอ็ม จี ในน้ำ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ นิวตัน สิ่งที่โจทย์อยากรู้คือความหนาแน่นของวัตถุมีค่าเป็นเท่าไหร่ อ่ะทีนี้ทำยังไง เราเอา วัตถุ ไปชั่งในน้ำไหมครับ สมมุติว่า อ่ะเราเอาวัตถุผูกกับเชือกแล้วแขวนกับตาชั่งสปริงไหมครับถ้าเราเขียนแรงที่กระทำกับวัตถุเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีอยู่กี่แรงครับผม หนึ่งก็คือ น้ำหนักของวัตถุ สอง ก็คือตัวแรงที่อ่านได้จากตาชั่งในที่นี้ก็คือแรงตึงเชือกไหมครับ แล้วก็สามก็คือตัวแรงลอยตัว เอฟ บี ของเรานั่นเอง ดังนั้นเมื่อเราเขียน free body เขียนตัวแรงที่กระทำกับวัตถุครบแล้วเราก็ใช้หลักการของสมดุลแรงเลยครับแรงขึ้น เท่ากับ แรงลงแรงขึ้นมีสองแรงก็คือแรง T หรือแรงที่อ่านค่าได้จากตาชั่งนะครับบวกด้วยกับ ตัวแรงลอยตัวซึ่งเป็นคิดเดียวกันจับเท่ากับตัวน้ำหนักของวัตถุ เราก็จะได้ว่า แรงที่อ่านด้วยตาชั่งสี่สิบนิวตันใส่ค่าลงไป ตัวแรงลอยตัวเราไม่รู้แหละว่าเท่าไหร่ ส่วน เอ็ม จี ในที่นี้คือน้ำหนักของวัตถุในอากาศเราก็ใส่ลงไปเลยคือห้าสิบ เราก็จะได้แล้วครับว่าค่า แรงลอยตัวของเรามีขนาดเป็นสิบนิวตัน ทีนี้แรงลอยตัวคำนวณยังไง เราได้ค่าแรงลอยตัวมาแล้วนะครับเราย้อนกลับไปดูสูตรแรงลอยตัวนิดนึงสูตรแรงลอยตัว เอฟ บี เท่ากับโลเหลว V จมแล้วก็คูณด้วย G โลเหลว V จมแล้วคูณด้วย G ทีนี้ความหนาแน่นของของเหลวในที่นี้คือน้ำซึ่งความหนาแน่นของน้ำเป็นค่าคงตัวไหมครับมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับโดยปกติแล้วโจทย์ก็จะบอกมานะครับในข้อสอบเขาก็จะบอกมาให้ แทนค่า เอฟ บี ลงไปคือสิบที่เราคำนวณได้ปริมาตรส่วนที่จมเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ไหมครับแล้วก็ค่า G มีค่าประมาณสิบใส่ค่าลงไป ดังนั้นแล้วเราจะได้ว่าตัวปริมาตรของวัตถุส่วนที่จมอ่าก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนพัน ลูกบาศก์เมตรนั่นเอง ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการคือความหนาแน่นของวัตถุเอ๊ะความหนาแน่นคำนวณยังไงเรามีสูตรอยู่ความหนาแน่นหาได้จากมวลหารด้วย ปริมาตรไหมครับทีนี้ปริมาตรวัตถุส่วนที่จมเนื่องจากวัตถุจมทั้งก้อนปริมาตรส่วนที่จมกับปริมาตรวัตถุก็จะมีค่าเท่ากันนะครับส่วนค่ามวลอ่ะเราก็ต้องย้อนกลับไปดูแล้วว่า โจทย์ให้มวลในอากาศมาเท่ากับ โจทย์ให้น้ำหนักในอากาศมานะครับเท่ากับห้าสิบนิวตัน ดังนั้น เราจะได้ว่า แทนค่า G ลงไปเลยครับเท่ากับห้าสิบ เราก็จะได้ค่ามวลวัตถุของเราคือ ห้ากิโลกรัมนั่นเอง เราก็แทนค่าลงไปเลยห้าหารด้วยหนึ่งส่วน พันนะครับจัดการกลับเศษเป็นส่วนซะเราก็จะได้คำตอบเลยครับว่าความหนาแน่นของวัตถุมีค่าเท่ากับ ห้าพัน หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อ ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องถัดไปครับผมเรื่องของอัตราการไหลนะครับอัตราการไหลทีนี้ ก่อนที่จะไปถึงอัตราการไหลเราต้องเข้าใจก่อนว่าของไหลที่เรากำลังพูดถึงอยู่ในที่นี้เป็นของไหลในอุดมคติ หรือของไหลในฝันของเราไหมครับของไหลในอุดมคติจะมีลักษณะสำคัญก็คือ ไม่ หมุนวน นะครับไม่หมุนวนไม่มีความหนืด ไม่มีความหนืดนะครับแล้วก็ ไม่บีบอัดตัว นั่นหมายความว่า ของไหลไหลไปในทิศทางเดียวกันทั้งหมดนะครับมีความเร็วที่เท่ากันหมดทุกอนุภาคของของไหลนะครับ แล้วก็มีของไหลกระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับไม่มีบริเวณไหนมีของมีปริมาณอนุภาคมากกว่าบริเวณไหนเท่าๆกันหมดนะครับอันนี้คือลักษณะสำคัญของของไหลในอุดมคติ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะไม่สนใจเรื่องตัวความหนืดไหมครับ เราจะดูว่าตัวอนุภาคของของไหลเคลื่อนที่ไปเท่าๆกันหมดทุกบริเวณ ทีนี้สมมุติว่า ถ้าเรามีท่ออยู่สองขนาดนะครับเชื่อมต่อเข้าด้วยกันเอาท่อใหญ่ต่อเข้าสวมเข้ากับท่อเล็กดังภาพนะครับ แล้วเราให้ ตัวของไหลเคลื่อนที่ผ่านมีมวลเป็น M เนื่องจากมวลมันสูญหายไปไหนไม่ได้ถูกไหมครับนั่นแปลว่ามวลของของไหลที่ไหลเข้ากับมวลของของไหลที่ไหลออกก็ต้องมีค่าเท่ากันนะครับเข้าไปเท่าไหร่ก็ต้องออกมาเท่านั้นนะครับไม่มีการสูญหายระหว่างทาง ทีนี้เราเปลี่ยนมวลตัวนี้ให้อยู่ในรูปของความหนาแน่นเราใช้สูตรจาก โรเท่ากับ m ส่วน v เพราะฉะนั้น m ก็จะกลายเป็น โรคูณ v ไหมครับเอาความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตรก็จะได้ค่ามวลออกมาเราก็จะได้ว่า ความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตรขาเข้าเท่ากับความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตรขาออกเนื่องจากของไหลในที่นี้เป็นของไหลชนิดเดียวกันเพราะฉะนั้นความหนาแน่นก็ต้องเหมือนกันเราก็ตัดตัวแปรตัวนี้ทิ้งไป เปลี่ยนปริมาตรตรงนี้ให้กลายเป็นพื้นที่หน้าตัดคูณด้วยความยาวของลำของไหลนะครับ พื้นที่หน้าตัดสมมุติว่าขาเข้าให้เป็น เอ หนึ่ง ความยาวลำของไหลเป็น แอล หนึ่ง ขาออกหน้าตัดเป็น เอ สอง ความยาวลำของไหลเป็น แอล สอง เราก็จะได้ เอ หนึ่ง แอล หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง แอล สอง ให้ของไหลขาเข้ามีอัตราเร็วเป็น วี หนึ่ง และขาออกมีอัตราเร็วเป็น วี สอง เราจะเปลี่ยนความยาวให้อยู่ในรูปของอัตราเร็วใช้สูตรอะไรดีครับเราเรียนมาแล้วเรามีสูตรอยู่จาก v เท่ากับ s ส่วน t ถูกไหมครับ s ในที่นี้คือระยะที่ของไหลเคลื่อนที่เข้าไปก็จะกลายเป็น L ส่วนด้วย t นั่นเอง L ส่วนด้วย t นั่นเองเพราะฉะนั้น L เฉยๆก็จะกลายเป็น v คูณด้วย t ไหมครับเราก็แทนค่าลงไปเลยกลายเป็น เอ หนึ่ง วี หนึ่ง ที หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง ที สอง ทีนี้เนื่องจากของไหลของเราเป็นของไหลในในอุดมคตินะครับตัว เวลาที่ของไหลเคลื่อนที่เข้าไปกับเวลาที่ของไหลเคลื่อนที่ออกมาก็ต้องมีค่าเท่าๆกันเนื่องจากมันไม่มีตัวความหนืดไม่มีการอัดตัวไม่มีการหมุนวนนะครับ ที หนึ่ง กับ ที สอง เท่ากันตัดตัวแปร T ตัวนี้ทิ้งไปเราจะได้ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง เรียกปริมาณตัวนี้ว่าอัตราการไหลสัญลักษณ์ใช้เป็นตัว Q นะครับหน่วยวัดใช้เป็นลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เราตีกรอบไว้เลยนะครับสมการนี้สำคัญ ในหนังสือเราจะเรียกสมการตัวนี้ว่า สมการความต่อเนื่องนะครับ สมการความต่อเนื่อง ใช้สำหรับคำนวณหาอัตราการไหลครับ ทีนี้ถ้าของไหลของเรา มีการไหลที่ต่างระดับกันมีการไหลขึ้นที่สูงขึ้นที่ต่ำอ่ะทีนี้จะคำนวณยังไง สมมุติว่าเรามีท่อหน้าตาแบบนี้ครับ เอ่อท่อด้านล่างหน้าตัดเล็กท่อด้านบนหน้าตัดใหญ่ ระดับความสูงของท่อวัดจากศูนย์กลางมวลเลยนะครับ ให้เป็น เอช หนึ่ง แล้วก็ เอช สอง ของไหลไหลเข้าด้วยอัตราเร็ว วี หนึ่ง แล้วก็ไหลออกด้วยอัตราเร็ว วี สอง อ่าพื้นที่หน้าตัดพื้นที่หน้าตัดของของไหลขาเข้าเป็น เอ หนึ่ง ขาออกเป็น เอ สอง ให้ความยาวของลำของไหลขาเข้าเป็น แอล หนึ่ง แล้วก็ขาออกเป็น แอล สอง ทีนี้ทีนี้ ถ้า เราจะ หาความสัมพันธ์ของปริมาณเหล่านี้เอ๊ะเราจะใช้วิธีการไหนดีตัวแปรเยอะจังเลยนะครับ อ่า ง่ายๆเลยครับเราจะดึงเอา กฎอนุรักษ์พลังงานกลมาใช้ กฎอนุรักษ์พลังงานกลเราเรียนไปเมื่อสัก สองสาม อาทิตย์ที่แล้วไหมครับ กฎอนุรักษ์พลังงานกล งานของแรงภายนอก เท่ากับพลังงานตำแหน่งสุดท้าย ลบด้วยพลังงานตำแหน่งเริ่มต้น อพอนึกออกนะครับสมการนี้เราเรียนมาแล้วเมื่อสัก สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ทีนี้งานภายนอกในที่นี้คืองานของแรงอะไรแน่นอนครับว่าของไหลถ้ามันจะเคลื่อนที่เข้าไปในท่อได้จะต้องมีตัวแรงดันเกิดขึ้น แรงดันตัวนี้เป็นแรงดันจากภายนอกไหมครับ ดังนั้นเมื่อเราส่งแรงดันเข้าไปใน ของไหลด้านล่างอ่ะเราให้แรงดันที่ดันของไหล ขาเข้าตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง นะครับแล้วก็ขาออกคราวนี้ออกสู่อากาศภายนอกมันก็จะมีแรงดันจากอากาศดันเข้าในทิศทางตรงกันข้ามให้เป็น เอฟ สอง เราจะได้ว่าถ้าเราจะคำนวณหางานของแรงภายนอกอ่ะทบทวนนิดนึงนะครับงาน W เท่ากับ F คูณด้วย S ที่ขนานไปกับแรง เพราะฉะนั้น ตัว แรงดันตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นความดันซะจาก F เท่ากับ P คูณด้วย A ไหมครับ S ที่ขนานไปกับแรงในที่นี้คือตัว L นั่นเอง พื้นที่หน้าตัดคูณความยาวก็จะกลายเป็น ปริมาตรนะครับดังนั้นเราจะได้ว่างานเนื่องจากแรงดันตัวนี้หาได้จากความดันคูณด้วยปริมาตร ดังนั้น งานบริเวณท่อเล็กด้านล่างให้เป็น ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับก็จะมีหาก็ ก็จะหาค่าได้จาก พี หนึ่ง คูณด้วย วี หนึ่ง งานบริเวณท่อทางด้านบนเนื่องจากแรงดันอากาศจากภายนอก เท่ากับ พี สอง วี สอง แต่อย่าลืมว่าแรงกับระยะกระจัดที่ของไหลเคลื่อนที่มันมีทิศทางตรงกันข้ามถูกไหมครับดังนั้นถ้าทิศทางตรงกันข้ามปุ๊บแน่นอนว่าเสียงานทันที ใส่เครื่องหมายลบครับ เราจะได้งานรวมซิกมา W ตัวนี้มีค่าเท่ากับ ซิกมา W ตัวนี้มีค่าเท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ลบ พี สอง วี สอง จากนั้นเราเอาเอาค่างานตัวนี้แทนลงไปใน สมการอนุรักษ์พลังงานนะครับเราจะได้ พี หนึ่ง วี หนึ่ง ลบ พี สอง วี สอง เท่ากับ ซิกมา E สุดท้าย ลบด้วยซิกมา E เริ่มต้น ทีนี้พอเราแทนค่างานลงไปในสมการนะครับอ่ะในขั้นตอนถัดไปเราก็ต้องมาดูซิว่าพลังงานตำแหน่งสุดท้ายกับพลังงานตำแหน่งเริ่มต้นมีพลังงานชนิดไหนบ้างแน่นอนว่าทั้งสองตำแหน่งของไหลมีการเคลื่อนที่ต้องมีพลังงานจลน์ถูกไหมครับพลังงานจลน์ อี เค เท่ากับหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง และแน่นอนว่าของไหลตัวนี้อยู่สูงจากระดับอ้างอิงเป็นระยะ h ก็ต้องมีตัวพลังงานศักย์ด้วย เอ็ม จี เอช เราก็แทนค่าลงไปเลยครับทั้งพลังงานตำแหน่งสุดท้ายและพลังงานศักย์และพลังงานที่ตำแหน่งเริ่มต้น นะครับด้วยสูตรของพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ เราก็จะได้ว่า พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก ลบ พี สอง วี สอง เท่ากับตำแหน่งสุดท้ายหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี สอง กำลังสองบวก เอ็ม จี เอช สอง ลบกับตำแหน่งเริ่มต้นหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี หนึ่ง กำลังสองบวก เอ็ม จี เอช หนึ่ง ทีนี้ ตัวปริมาตรของของไหลต้องมีค่าเท่ากันถูกไหมครับเพราะว่าของไหลไม่มีการสูญหายไปไหนนะครับนั่นก็หมายความว่า วี หนึ่ง กับ วี สอง ตรงนี้เป็นปริมาณเดียวกันเราเอา V หารตลอดทั้งสมการเลยครับฝั่งซ้ายมือก็จะเหลือแค่ พี หนึ่ง ลบ พี สอง ฝั่งขวามือสังเกตว่ามีพจน์ของมวลอยู่เมื่อเราจับเอามวลหารด้วยปริมาตรมวลต่อปริมาตรก็จะกลายเป็น ความหนาแน่นนั่นเอง ดังนั้นตัว m ที่อยู่ทางด้านฝั่งขวามือทั้งหมด เราก็จะแปลงเป็นตัว rho ทั้งหมดนะครับ กลายเป็น หนึ่งส่วนสอง rho v สองกำลังสองบวก rho g h สอง ลบ หนึ่งส่วนสอง rho v หนึ่งกำลังสองบวก rho g h หนึ่ง จากนั้นเราจัดรูปตัวสมการตัวนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเอาพจน์ที่มีเลขหนึ่งห้อยไว้ข้างเดียวกันให้หมด พจน์ที่มีเลขสองห้อยท้ายไว้ข้างเดียวกันให้หมด เราจะได้สมการของแบร์นูลี่ออกมาหน้าตาคือ พี หนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง rho v หนึ่งกำลังสองบวก rho g h หนึ่งเท่ากับ พี สอง บวก หนึ่งส่วนสอง rho v สองกำลังสองบวก rho g h สอง เป็นสมการ สุดท้ายครับ เดี๋ยวลองดูตัวอย่างคำนวณนะครับ ตัวอย่างแรก ท่อน้ำวางในแนวระดับ มีน้ำไหลอย่างสม่ำเสมอด้วยอัตราเร็ว ห้า เมตรต่อวินาที ถ้าปลายท่อน้ำมีพื้นที่หน้าตัดลดลง ศูนย์จุดห้า เท่าของของเดิม ความดันน้ำจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์บอกบอก อัตราเร็วมาไหมครับ V เท่ากับ ห้า เมตรต่อวินาที พื้นที่หน้าตัดลดลง ศูนย์จุดห้า เท่าของของเดิม ก็แสดงว่าพื้นที่หน้าตัดตอนหลังตั้งชื่อเป็น เอ สอง จะต้องมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด ห้า เท่าของพื้นที่หน้าตัดเดิมตั้งชื่อว่า เอ หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราใช้ตัวสมการของแบร์นูลี่เลย พี หนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง rho v หนึ่งกำลังสองบวก rho g h หนึ่ง เท่ากับ พี สอง บวก หนึ่งส่วนสอง rho v สองกำลังสองบวก rho g h สอง ทีนี้ท่อน้ำวางตัวในแนวระดับ แปลว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงความสูงถูกไหมครับ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง ตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากัน ดังนั้นพลังงานศักย์ ต่อปริมาตรของน้ำที่อยู่ในท่อตัวนี้ก็จะ เท่ากันทั้งสองตำแหน่งตัดทิ้งไป เรายังขาดตัว อัตราเร็ว บริเวณท่อเล็กไหมครับ ว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่ โจทย์ให้มาแค่อัตราเร็วบริเวณท่อใหญ่คือ ห้า เมตรต่อวินาที เราก็ต้องไปหาจากสมการอัตราการไหลครับอ่ะเราเลือกลอกสูตรลงมาเลย เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง เราใช้สมการอัตราการไหลเลยนะครับ เอ หนึ่ง อ่ะคงเดิมไว้ วี หนึ่ง คือ ห้า นะครับ เอ สอง เท่ากับ ศูนย์จุดห้า เอ หนึ่ง วี สอง ไม่ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง เหมือนกันก็ตัดทิ้งไป ดังนั้นเราจะได้ว่า วี สอง ของเรามีค่าเท่ากับ ห้า หารด้วย ศูนย์จุดห้า เท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีนั่นเอง นั่นแปลว่า เมื่อน้ำเคลื่อนที่มาสู่ท่อเล็กปุ๊บ อัตราอัตราเร็วก็จะ เพิ่มขึ้นเป็น สิบ เมตรต่อวินาที เราก็เอาค่าความเร็วแล้วก็ ที่เราคำนวณได้ใส่ลงไปในสมการเลยครับ เราจะได้ พี หนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง ความหนาแน่นของน้ำ หนึ่งพัน นะครับ ค่าคงที่ วี หนึ่ง คือ ห้า ยกกำลังสอง เท่ากับ พี สอง บวก หนึ่งส่วนสอง คูณ หนึ่งพัน คูณด้วย สิบ ยกกำลังสอง อ่ะที่เหลือคิดเลขแล้วครับ เราก็จะได้ พี หนึ่ง บวกด้วย ห้า ยกกำลังสอง เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หารสอง ก็เหลือ สิบสองจุดห้า ไหมครับ สิบสองจุดห้า คูณด้วย หนึ่งพัน ก็กลายเป็น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นั่นเอง ฝั่งขวามือ พี สอง บวกด้วยอ่าสิบ ยกกำลังสอง เป็น หนึ่งร้อย ไหมครับ หนึ่งร้อย หารสอง เหลือ ห้าสิบ ห้าสิบ คูณพันก็เป็น ห้าหมื่น นั่นเอง จับย้ายข้างสมการเลยครับ เราจะได้ พี หนึ่ง ลบ พี สอง เท่ากับ ห้าหมื่น ลบด้วย หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย อ่ะจัดการลบเลขเลยครับ เหลือเท่าไหร่เอ่ย สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นิวตันต่อตารางเมตร หมายความว่าอะไรครับ เราเอา พี หนึ่ง ตั้งลบด้วย พี สอง แปลว่าท่อใหญ่มีความดันมากกว่าท่อเล็กไหมครับ ท่อใหญ่มีความดันมากกว่าท่อเล็กอยู่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นิวตันต่อตารางเมตรนั่นเอง นั่นแปลว่าความดันน้ำเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ แน่นอนว่าต้องตอบ ลดลงไหมครับ เพราะ พี สอง มีค่าน้อยกว่านะครับ ตัวอย่างสุดท้ายของวันนี้ครับ ถังน้ำใบหนึ่งบรรจุของเหลวเต็มถังสูง H เราใส่ลงไปในรูปเลยสูง H มีรูเล็กๆข้างถังที่ตำแหน่งต่ำกว่าปากถังเป็นระยะ H อ่า มีรูเล็กๆอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ต่ำกว่าปากถังเป็นระยะ H และน้ำพุ่งออกในแนวขนานกับพื้นมีน้ำพุ่งออกมาในแนวขนานกับพื้น อัตราการลดของน้ำมีค่าน้อยมาก เอ๊ะตรงนี้บอกอะไรเอ่ย อัตราการลดมีค่าน้อยมาก นั่นแปลว่าความเร็วขณะที่มันค่อยๆลด ระดับน้ำลงตัวนี้มีค่าน้อยๆ น้อยแค่ไหนครับ น้อยคือเข้าใกล้ ศูนย์ หรือเราอาจจะประมาณค่าเลยก็ได้ว่า โอ้โห มันช้ามากขนาดนี้ ประมาณเป็นศูนย์ไปเลยนะครับ โจทย์ถามว่าอัตราเร็วของของเหลวที่พุ่งออกจากรูนี้มีค่าเป็นเท่าไหร่ เราดึงเอาตัวสมการแบร์นูลี่มาใช้เลยครับ พี หนึ่ง บวกหนึ่งส่วนสอง โร วี หนึ่ง กำลังสอง บวกโร จี เอช หนึ่ง เท่ากับ พี สอง บวกหนึ่งส่วนสอง โร วี สอง กำลังสอง บวกโร จี เอช สอง ทีนี้เราให้ตำแหน่งที่หนึ่งคือตำแหน่งบริเวณผิวของของเหลวนะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่สองเป็นบริเวณที่ของเหลวพุ่งออกมา ดังนั้นเรา ใช้การประมาณค่าไปแล้วว่าที่ผิวของเหลวอัตราการไหล นะครับลดช้าลงมากๆ ดังนั้น วี หนึ่ง ตรงนี้ประมาณเป็นศูนย์ พลังงานจลน์ต่อปริมาตรพจน์นี้ก็จะตัดทิ้งไปนะครับ ทีนี้ความดันล่ะ ความดันภายนอกคืออะไร เอ่อความดันที่กดบริเวณผิวของเหลวในที่นี้ก็คือความดันจาก อากาศนั่นเอง เช่นเดียวกันครับที่บริเวณรูรั่ว ความดันจากอากาศก็พยายามดันตัวน้ำตัวนี้ไม่ให้พุ่งออกมาไหมครับ ดังนั้นแล้วทั้ง พี หนึ่ง และ พี สอง นี้เป็นความดันอากาศเหมือนกัน ก็ตัดมันทิ้งไป ยุบสมการลงเหลือแค่ rho จี เอช หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง rho วี สอง กำลังสองบวก rho G เอช สอง อ่ะเราเจอของหน้าตาเหมือนกันอีกแล้วคือตัว rho ไหมครับ ก็ตัดตัว rho ทิ้งไปอีก จับย้ายข้างครับ เราจะได้ว่า หนึ่งส่วนสอง วี สอง กำลังสองเท่ากับ จี เอช หนึ่ง ลบ จี เอช สอง ดึงตัว G ออกครับ กลายเป็น เอช หนึ่ง ลบ เอช สอง อยู่ในวงเล็บนะครับ และย้าย สอง ขึ้นไปคูณ เพราะฉะนั้นถ้าเราหา V เฉยๆ ก็ใส่ square root เข้าไป ทีนี้ เอช หนึ่ง กับ เอช สอง คืออะไร อย่าลืมว่าพอเราคิดเรื่องพลังงานปุ๊บ ระยะ H ตัวนี้วัดจากข้างล่างขึ้นข้างบนไหมครับ ต้องระวังดีๆ อย่าสับสนกับความดันเกจ ความดันเกจวัดจากผิวของเหลวลงข้างล่างนะครับ แต่ว่า ตัวพลังงานศักย์วัดจากพื้นขึ้นข้างบน ดังนั้น เอช หนึ่ง คือความสูง H ใหญ่ เอช สอง คือความสูง H เล็ก จับลบกันมันก็คือระยะ ที่ รูรั่วอยู่ห่างจากพื้นตัวนี้นั่นเองนะครับ ตัวนี้คือ H ใหญ่ลบ H เล็ก เราก็ใส่ค่าลงไปเลยครับผม เราก็จะได้คำตอบเลย V ของเราคือ rho G H ใหญ่ลบ H เล็กนะครับ H ใหญ่ลบ H เล็ก สมการตัวนี้มีชื่อเรียกด้วยครับ มีชื่อเรียกด้วย เราจะเรียกสมการตัวนี้ว่ากฎของ Torricelli กฎของ Torricelli นะครับ โอเค เราได้คำตอบครบครบหมดแล้ว เรามาสรุปบทเรียนกันครับวันนี้นะครับ เราเรียนอะไรกันไปบ้าง หนึ่ง เราเรียนเรื่องของการจมการลอยไปไหมครับ การจมการลอยเราคำนวณโดยการใช้หลักการของอาร์คิมิดีส ซึ่งเราพบว่าการที่วัตถุลอยขึ้นได้จะต้องมีแรงกระทำอยู่หนึ่งชนิดที่เราเรียกว่าแรงลอยตัวนั่นเองนะครับ แรงลอยตัวหาได้จาก สูตรอะไรเอ่ย เอฟ บี เท่ากับ โรเหลว V จม แล้วก็ G นั่นเอง เวลาเราแก้ปัญหาเรื่องของเอ่อการเอ่อการจมการลอยของวัตถุนะครับ เรามักจะนิยมใช้ หลักสมดุลแรงนะครับ เราจะต้องเขียน free body ให้เรียบร้อยก่อน แล้วดูซิว่าแรงที่สมดุลกันคือแรงอะไรนะครับ ดูจากตัวผังอิสระที่เราสร้างขึ้น เรื่องที่สองที่เราเรียนกันไปในวันนี้ก็คือเรื่องของอัตราการไหลนะครับ อัตราการไหล มีสูตรสำคัญก็คือสมการความต่อเนื่องนะครับ หาได้จากสูตร Q เท่ากับ เอ หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ เอ สอง วี สอง โดยที่ A ตัวนี้คือ พื้นที่ พื้นที่หน้าตัดนะครับ พื้นที่หน้าตัดของท่อ นะครับ ส่วน วี หนึ่ง กับ วี สอง ก็คือตัว อัตราเร็วนั่นเอง อัตราเร็วนั่นเอง อัตราเร็วของของไหลในท่อ อย่าลืมนะครับว่าของไหลในที่นี้ต้องเป็นของไหลในอุดมคติ อีกเรื่องหนึ่งที่เราเรียนไปวันนี้คือสมการของแบร์นูลี่นะครับ สมการของแบร์นูลี่จะใช้คำนวณหาความสัมพันธ์ระหว่างความดัน อัตราเร็ว และความสูงของของไหลที่อยู่ในท่อนะครับ ถ้าโจทย์ของเรามี keyword เหล่านี้มีถามความดัน ถามอัตราเร็ว ถามความสูงของของไหลในท่อ เราต้องนึกถึงสมการของแบร์นูลี่ทันที ซึ่งสมการของแบร์นูลี่อาจจะยาวนิดนึง เดี๋ยวค่อยๆท่องไปหลายๆเที่ยวก็จำได้นะครับ พี หนึ่ง บวก หนึ่งส่วนสอง โร V กำลังสองบวก โร จี เอช หนึ่ง เท่ากับ พี สอง บวก หนึ่งส่วนสอง โร วี สอง กำลังสองบวก โร จี เอช สอง ในกรณีของถังน้ำที่มีรูรั่วอ่าตัวนี้ออกสอบบ่อยมากเลย เราจะได้ว่าอัตราเร็วของน้ำที่พุ่งออกมาจากรูรั่วหาได้จากสูตร V เท่ากับ root สอง จี เอช อย่าลืมว่า h ในที่นี้คือ h ในนี้คือความสูงของรูรั่ววัดจากพื้นนะครับ หรือถ้าเป็นในโจทย์ข้อที่แล้วก็คือตัว h ใหญ่ลบ h เล็กนั่นเองนะครับ ต้องระวังดีๆ เราเรียกสมการนี้ว่ากฎของ เทอริเชลลี่ ออกสอบบ่อยนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนวันนี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ